ทุกคนจะต้องไม่เชื่อแน่ๆ นี่คือผ้าคลุมล่องหนจากเรื่อง Harry Potter ของจริง เฮ้ย ที่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ลองเคาะหน้าจอเร็วๆให้ผมสองทีแล้วกดติดตาม โอ้โห ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบ Harry Potter ครับ จะต้องไม่พลาดตัวนี้โดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ผ้าคลุมล่องหนหรอก มันก็คือผ้าคลุมของเรื่อง Harry Potter จริงๆนะ นี่จะสังเกตเห็นว่านี่มันมีชื่อบ้านอยู่ด้วยนะ ผมก็จะสังกัดอยู่บ้านเรเวนคลอนั่นเองนะครับผม แล้วก็อันเนี้ยเป็นผ้าห่มนะครับ แล้วก็เป็นผ้าคลุมด้วย ต้องบอกว่าเวลาแกะก็แกะดึงออกมาแบบนี้เลย ตึ๊บ แล้วมันเท่มากต้องบอกเลยว่าติ่ง Harry Potter แบบผมเนี่ยพลาดไม่ได้เลย นี่เป็นบ้านเรเวนคลอแบบนี้เลยนะครับ แล้วมันเป็นผ้าคลุมยังไง นี่ทุกคนมันมี hood ให้ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็พอเรากางออกมา มันก็จะกลายเป็นผ้าห่มและผ้าคลุมแบบนี้เลย เนี่ยเราก็สามารถเอามาห่มแบบนี้ได้นะครับ โดยเขาก็จะมีตัวแป๊กตรงนี้นะครับ แป๊กให้แบบนี้นะ นี่เพื่อที่จะคล้องเข้าหัว แล้วพอใส่ฮูดปุ๊บก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย โดยที่ด้านหลังนะครับ มันก็จะเป็นลายบ้านแต่ละบ้านนั่นเองนะฮะ แต่ผมซื้อมาแต่แบบเรเวนคลอนะ แล้วต้องบอกว่าผ้าดีมากทุกคนดู วัสดุเนื้อผ้านี่คือหนามากเลยนะ คือถ้าอีกนิดนึงนี่ก็คือเป็นผ้านวมแล้วแหละ แต่อันนี้คือหนาและอุ่นมากๆ ผมได้ลองเอาไปใช้ในโรงภาพยนตร์ในโรงหนังในอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าอุ่นสุดๆ แล้วก็แบบอุ่นจนบางทีแบบถ้าคนเยอะหน่อยคนเต็มโรงหน่อยก็คือเหงื่อแทบแตกเลยอ่ะ อันเนี้ยโหควรพกติดรถไว้มาก อันนี้ทุกคนดูลายด้านหลัง สวยมากนะครับ แล้วมันก็ขู่ถ้าใครที่แบบดู Harry Potter มันก็ต้องเบียวอยู่แล้ว เบียวเป็นผ้าคลุมล่องหนแหละ เพราะว่ามันเป็นผ้าของแต่ละบ้านนะครับ เป็นฮูดติดไว้ในห้องทำงานที่ทำงาน อย่างของผมเนี่ยผมก็จะแขวนไว้ในเก้าอี้ทำงานนะครับ เวลาหนาวๆเนี่ยก็จะหยิบมาห่มได้เลย หรือบางทีก็จะพับเก็บแบบเมื่อกี้ อ่า มันพับเก็บได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวพับเก็บให้ดู ถ้าพับเก็บแบบเมื่อกี้เราก็สามารถเอาติดรถไปได้นะครับ วิธีพับเก็บแบบนี้เลย เราพับแบบนี้นะทุกคนนะ พอเราพับฮูดเข้ามาแบบนี้ใช่ไหม เราก็ดูสุดที่สุดของปลายฮูดแบบนี้ เอาด้านหนึ่งเข้ามาครับ แล้วก็จับอีกด้านหนึ่งเข้ามาแบบนี้ อ่า พอได้แบบนี้ครับ เราพลิกมาด้านนี้ และเราก็ม้วนได้เลยม้วนเสร็จก็ใส่ เขามีที่คาดที่เป็นแบบที่เก็บกระเป๋าเหมือนเป็นสายหนังมาให้ด้วยนะนี่เราก็จะได้ผ้าคลุมล่องหนพกไว้ติดรถนะครับ หรือว่าจะติดห้องทำงานที่ทำงานพกไปได้ทุกที่เลยสะดวกมากๆนะครับ อันนี้อาจจะพับไม่สวยนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากได้ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่เรเวนคลอนะ มีทุกบ้านเลยสามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับผม ไปปักไปตำนะฮะสำหรับติ่ง Harry Potter พลาดไม่ได้ที่จะต้องมีชิ้นนี้